อัตตะอัดดับกับลัลอิลม์ คือการมีอาดับมีจริยธรรมที่ดี ก่อนที่จะเรียนรู้ สิ่งวิชาความรู้อื่น ก็คือในขณะที่ลูกยังเล็กอยู่ เราจะต้องพาลูกเราให้เรียนอาดับจริยธรรม ก่อน เพราะอะไร เพราะถ้าหากว่าลูกเราโตขึ้น พอลูกเราได้เห็นการกระทำของเราเขาก็จะเอาเราเป็นต้นแบบ พอโตแล้วพอเราบอกเขาหรือว่าแนะนำเขาเขาก็จะโยงมาแล้วทำไมพ่อเป็นแบบนี้ล่ะแล้วทำไมแม่เป็นแบบนี้ล่ะ แล้วทำไมบอกให้เขาอ่านหนังสือพ่อแม่ได้อ่านหนังสือเลย บอกให้ลูก อ่านอัลกุรอานพ่อไม่ได้อ่าน เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้เรียนอาดับตั้งแต่แรก พอโตขึ้น คือไม่โตดักยาก ตอนที่เล็กๆเราไม่ได้ส่งให้ลูกไปเรียน เรื่องอาดับไปเรียนเรื่องศาสนาไม่ได้ส่งเขาไปเรียนพอโตขึ้นเขาก็จะตีกลับตีกลับตีกลับมันเป็นการยากที่จะ ดัดนิสัยนะครับ ก็เช่นกัน มีประวัติของอิหม่ามอะห์มัด อิหม่ามอะห์มัดอยู่ที่อิรัก ไปศึกษาความรู้ที่ไหน แค่จะไปรับแค่หะดีษเดียว ไปถึงประเทศเยเมน ที่ซอนอา ลองดูความตั้งใจของอิหม่ามอะห์มัด เป็นยังไง เขาตั้งใจว่าเขาจะต้องไปถึงที่ซอนอายังไงก็ต้องไปถึงที่ประเทศเยเมนให้ได้ แต่พอเขามาเดินทางมา ถึงที่มักกะฮ์ ก็ได้ทำฮัจญ์ และแล้วเขาก็ได้เจอกับอิหม่ามอับดุลรอซักอัสซอนอาน ซึ่งคนที่เขาอยากจะไปเจอที่ซอนอาน เขาได้เจอที่มักกะฮ์ เขาล้มเลิกไหม ล้มเลิกไหม ว่าฉันได้เจอแล้ว พอแค่นี้ฉันเดินทางกลับ นะเดินทางกลับ ไม่ อิหม่ามอะห์มัดบอกว่าฉันได้เจอท่านที่นี่ แต่ความตั้งใจของฉันคือ จะเดินทางให้ถึงที่ประเทศเยเมน เขาก็ ในที่สุดพอทำฮัจญ์เสร็จเขาก็เดินทางไปที่ประเทศเยเมนไปเจอกับอิหม่าม อับดุลรอซักที่นู่น แล้วก็รับแค่หะดีษสองหะดีษเท่านั้นเอง เดินทางกี่เดือน หมดเสบียงไปกี่ ดีนาร์กี่ดิรฮัม แต่ในขณะเดียวกัน ลูกหลานเรา ตอนนี้ เรียนหนังสือแค่ปลายนิ้ว เราก็ได้รับ ความรู้แล้ว ไม่ใช่เฉพาะลูกหลานผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน คือโลกปัจจุบันนี้ไม่มีเหตุผลที่เราจะบอกว่า ฉันเนี่ย คือฉันไม่มีโอกาสที่จะเรียนแล้วนะ ไม่มีเหตุผลที่จะไปต่อรองกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าทำไมเราไม่ได้เรียน ทำไมเราไม่ได้เรียน จะบอกว่าฉันเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะเรียนไม่ได้ เพราะว่าสื่อเยอะแยะ ทั้งโทรศัพท์โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ตทุกอย่าง เข้ามาอยู่ในบริเวณของเรา ซึ่งเราสามารถที่จะรับรู้ได้หมด ซึ่งเป็นความรู้ที่เราจะต้องตระหนักนะครับเราจะต้องตระหนัก นี่ก็คือ สิ่ง บันดาลใจ ให้ ลูกๆของเราเนี่ย ตัวอย่างเหล่านี้ทำให้พวกเขาเนี่ยต้อง ตั้งเป้าหมาย ต้องขยัน เพราะว่าสิ่งที่พวกเขา กำลังใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้มันสะดวกสบายมากที่จะไปค้นหาความรู้ที่จะเพิ่มพูนความรู้คือความรู้เนี่ยจะต้องเพิ่มในทุกๆวัน ต้องเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะเราใช้อินเทอร์เน็ตทุกวัน เพราะอะไร แล้วก็คนที่รู้ก็จะต้องพยายาม โพสต์สิ่งที่เป็นประโยชน์และก็เป็นวิชาความรู้ ไม่ใช่โพสต์ ในสิ่งที่ไม่มีสาระ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะโพสต์สิ่งที่ไม่มีสาระ พอโพสต์ไม่มีสิ่งที่ไม่มีสาระกลายเป็นว่าคนที่เสพก็ไม่มีสาระไปด้วย คือนี่คือผมจะฝากให้กับคนโพสต์ว่า เราจะต้องพยายามโพสต์สิ่งที่มีสาระมากกว่าสิ่งที่ไม่มีสาระไม่ใช่ว่าแค่กินข้าวก็โพสต์ แต่กินข้าวแล้วถ้าหากว่ามันมีสาระมากกว่าข้าว ได้ครับได้ เพื่อที่จะชุกรนิมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ก็ พอประมาณแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮฺ